ไปเดินไฮปาร์คกันครับ
ครับ
ลอนดอน day one ดีดีเหรอครับดีดีเหรอครับ
ดีครับ
จะหลับแล้ว อ๋ออากาศดีสุดๆไปเลยทะเล อากาศดีสุดๆไปเลยครับ ว้าว ว้าวทะเลดูสิ
โอ้โห
ว้าว นี่พี่หงเขามาทักทายทะเลอะคะ เขามาทักทายทะเลอะใช่ไหม
ยินดีต้อนรับสู่ลอนดอนนะครับ
<laughs> แก้มยุยๆของหนูอะลูก หงครับทะเล
ใช่ใช่
นี่
เขามาหาหนูครับ เขามาหาหนูเขามาต้อนรับหนูไงใช่ไหม
พี่หงครับพี่หงครับ แต่ถ้าเป็นลิเวอร์พูลก็ต้องหงแดงนะครับอันนี้หงขาวครับโอ้สวยๆเลยทะเล
อันนี้สวอนซีครับ อ๋อเขาสะบัดก้นให้ด้วยครับไปก่อนนะบ๊ายบายครับผม
โอ้ เขาทำอะไรนะ มีหงแล้วก็มีเป็ดด้วย โอ้ทะเลดูโอ้คนนั้นเขาปีกเขาสยายปีกโอ้เขาไล่โอ้โหเร็วเลยเขาแข่งกันอยู่ปะ
โอ้ย เขาทำได้ลง
เขาว่ายน้ำแข่งกันอยู่เอ้ยคนนั้นเหมือนสปีดโบ๊ทเลย ของตัวนั้นตลกอ่ะ
เร็วมากเลย
นี่เรียกพี่หงมาพี่หงมาละสองตัวเลย ยิ้มเหรอคะยิ้มให้เขาเหรอคะ
ตื่นตาตื่นใจเลยนะคุณนะ ตรงนี้